ก่อนที่งานจะเริ่มมันก็ตีกันข้างล่างแล้วชื่นอิน มันก็ซัดกันเละแล้วหน้าห้างกันนัวแทบทุกโรงเรียนอ่ะ
ใส่กันเลยแต่เรา แล้วเราอ่ะเรา
มันเราก็รวมผสมลงกันไป
มัวซั่วเลยวันนั้น
มัวส่วนไป คือมันมันมันอยู่เป็นกลุ่มใช่ไหมมันกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
อืม
พอมันตีกลุ่มหนึ่งวิ่งมาทางหนึ่งพวก
ทางนี้ก็ใส่ไปอีก
เออนี่ก็ตั้มซ้ำ
ไอ้นั่นก็อะไร
ไอ้นั่นก็หันมาเล่นอย่างนี้นี่ก็นัวเนียไปหมดมั่วไปหมด
มัวไปหมด ไม่มีมิตร
ใช่ห้างแตกงานนั้นอ่ะ
แล้วแล้วยังไงพี่โดนลงโยนลงมา
ตึกเอเชียมันมามันมาแบบ เราก็เห็นไม่ค่อยถนัดหรอกนะ เพราะเราก็ หาเพื่อนหาอะไรเหมือนกันใช่ไหมเพราะมันเริ่มกระจายแล้ว
ครับ
เราก็เจอเห็นเรามองไปข้างล่างเห็นเอเชียแม่ง ตบมือร้องเพลงเข้ามาเลย พวกล่าสิทธิ์ที่อยู่ข้างบนก็ทุ่มโต๊ะลง
อ๋อ
นะไอ้โต๊ะอะ ทุ่มลงไปมันก็เอเชียมันดันดันดันขึ้นมา แต่ตอนโยนอะเราไม่เห็นหรอก
ว่าใครโยนโรงเรียนไหนโยน
อ่าใช่โยนโยนแต่เขาบอก